สวัสดีจ้า พามาเก็บผักอีลอกยักษ์ อยู่ในหน้าน่ะอยู่ในป่าหน้านี่ ฝนตกแล้วผักอีลอกนี่ตัวต้นใหญ่ๆคือผักอีลอกยักษ์ <laughs> บ่เคยเห็นเพิ่งเคยเห็นครั้งแรกโห อยากให้หมู่เห็นน้ำจ้ามามา อยากให้เพื่อนๆเห็นน้ำมาเบิ่งน้ำใหญ่อีดีนี่ อันนี้เก็บแล้วไหมดึงแล้วไหมสูงกว่าคนไหมเพีย เพีย นี่ ทุกที่ก็ว่าผักอีลอกใหญ่เลยเนาะ ป๊าดอันนี้ใหญ่สูงกว่าคนอีก ผักอีลอกยักษ์ <laughs> ตั้งชื่อว่าผักอีลอกยักษ์นี่เบิ่งนี่ต้นมัน มันงามเนาะฝนตกอะเนาะ โอ้นี่ ถอน นี่แม่ นี่แม่ลำบักใหญ่บักยาวเลยแม่ ผักอีลอกยักษ์เลยเนาะพี่นะ อุ้ย ต้นหนึ่ง นี่นี่เอาต้นนี้กัน ต้นที่ใกล้ๆกันนี่ นี่ ใหญ่สูงปานผักอี อีผุกเลย พูดนะพูดนะมันความยาวของเขาหนึ่ง ป๊าด นี่ไง ผักอีลอกยักษ์นะ ข้างมดแดง นี่ มันใหญ่กว่านิ้วมือเลยนี่นี่ดู เท่าเท่านิ้วมือเลยเนาะ ปึ๊ด มันใหญ่ค่ะแค่ผักอีลอกยักษ์ นี่ แค่นี้พ่อแกงแล้วเพราะว่ามันต้นใหญ่มาก เพิ่งเคยเห็น ก็เห็นแต่ต้นน้อยๆต้น ผอมๆที่เคยเก็บประจำนะ โอ้โหดูอันนี้ดิ โอ้โหมันผักอีลอกยักษ์ชัดๆเดี๋ยวไปดูต้นนั้น ต้นนั้นยังไม่ใหญ่เท่าไหร่เลยต้น ผักอีลอกใหญ่ คืออีฟูกนี่เนาะ นี่ต้นนี้ เห็นไหม นี่ใบผักอีโลกเห็นใบเห็นใบใบมันเงาเงาอยู่เนาะนี่ ก็ดึงขึ้นมาเออมีต้นมีสองต้นนี่เนี่ยต้นเล็กด้วย สามนี่ สามต้นดึงทีเดียวเลยนี่ปกติเขาต้องเท่าต้นเล็กสองต้นนี่นะผักอีลอก แต่ต้นใหญ่นี่มันอลัง <laughs> มันใหญ่เพื่อเลย สิบต้นก็พอแล้วมันต้นใหญ่มาก นี่ สองต้นนี้คือปกติเนี่ย นี่สองต้นนี้เป็น ปกตินี่ จะประมาณนี้ ประมาณนี้ก็โตแล้วนะเนี่ย เห็นปะเดี๋ยว เห็นปะค่ะเนี่ย <laughs> ถ้าใบผักอีลอกญี่ปุ่นหยาเนาะวิธีหา ใบเขาจะเงาเงา ใบไม้ทั่วไปจะไม่เงา มองมาไกลเห็นใบเงาเงาใช่เลย แต่ต้นนั้นแก่แล้ว ต้นนี้อ่อนอยู่ นู่นก็ได้หลายเป็นพึ่งๆนี่ ผักอีลอกยักษ์มันก็ใช่นะ มันก็ใช่ เอาไหม พอยัง อุ้ย ต้นใหญ่ครับ ดูดูดู โอ้ย ใหญ่ค่ะผักอีลอกยักษ์ นี่เอ้ยดูดิ <laughs> ต้นบัลเริ่มเลย ต้นบัลเริ่มบัลเริ่ม พอแล้วนี่ แบกแล้วพอดีแบกแล้ว หนักแล้วนี่ <laughs> ป๊าด ได้สิบต้นแกงอิ่มเลยค่ะ คืออีพุก นี่คืออีพุก อีพุกนี่ค่ะนี่อีพุกจะเป็นต้นอย่างนี้ ลำต้นเขาจะเป็นน้ำหนามเนี่ย อันนี้คืออีลอก นี่อีลอกลำต้นเขาจะเกลี้ยงเกลี้ยง อีพุก นี่ใบส้มโมงจะให้ดูต้นส้มโมง มันเป็นเปรี้ยวๆไปแกงใส่เห็ดแกงใส่ผักอีลอก อร่อย ความเปรี้ยวของเขาจะไปตัดความ คันๆนี่คันๆผักอีลอก ไป ขึ้นขึ้นขึ้น ตรงนี้มาหาดูเห็ดไข่เคยได้เห็ดไข่ตรงนี้ วันนี้ไม่เห็นมีเลยเห็ดไข่นะเห็ดตะไคร้นะ เป็นบ่อ เลี้ยงปลา ใช้น้ำ นี่เป็นกล้วย กล้วยน้ำว้า โอ้ย โอ้ยยุงกัดมือคัน คัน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  อืมอืม โอ้ยยุงกันนะ ดอกกระเจียวจ้า ถอนดอกกระเจียวหวานมา นี่ดอกอ่อนๆเลย ดอกกระเจียวหวานเพชรน้ำผึ้งจ้า นี่ถอนมา หอบมา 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 นี่ค่ะ ดอกกระเจียวหวานเพชรน้ำผึ้ง นู่นต้นเขาสวน สวนดอกกระเจียวหวานจ้า